สำหรับคอการเมืองและติดตามว่าด้วยเรื่องของพรรคเพื่อไทยครับ
แน่นอนครับ Nation Insight Exclusive วันนี้จะพาไปล้วงลึกกับบุคคลทางธุรกิจที่ถูกโฟกัสทางด้านการเมืองมากที่สุดขณะนี้ เพราะนี่คือตัวเต็งสปอตไลท์ที่มองว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
อืม
และมีแนวโน้มหากว่าเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลได้ เขาผู้นี้มีความพร้อมแค่ไหน วันนี้ Nation Insight จะมาเจาะลึกตรงนี้ให้กับผู้ชมทุกท่านได้รับรู้ได้รับฟังกันครับ
ผมและคุณวีรศักดิ์ได้มีโอกาสไปซักถาม คุณเศรษฐาทวีสิน ถึงบริษัทครับ เราพูดคุยกันหลากหลายแนวคิด แนวคิดว่าด้วยเรื่องทัศนคติทางการเมือง แนวคิดว่าด้วยเรื่องของคนรุ่นใหม่ แนวคิดว่าบริบทในกระบวนการจัดการเพื่อทำให้ประเทศไทยเดินหน้าและพ้นจากสภาพกับดักแห่งความขัดแย้งจะทำยังไงเศรษฐาทวีสินอธิบายแต่ละช็อตแต่ละช็อตน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
แต่ที่สำคัญที่ทุกท่านคิดว่าอยากรู้ว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมหรือยัง ถึงวันนี้ เขาพร้อมแล้วครับ สปอตไลท์พุ่งมาที่คุณเศรษฐามากเลย เป็นบุคคลเป็นนักธุรกิจที่ถูกทางการเมืองพูดถึงมากที่สุด ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ก็ก็เหมือนเดิมอะทุกวันผมก็มาทำงาน
อ๋อต้องมี
เจ็ดโมงสี่สิบห้าทุกวัน
โอ้ต้องมีเพื่อนฝูงพนักงานคนรู้จักใครๆแล้วแต่ต้องถามสิจริงไหมเรื่องนี้ใช่ไหมต้องมีคำถาม
มาถึงทุกวัน ครับ ก็ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ผมก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ที่เดิมอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหรอ
ไม่
เหมือนเดิม
มาทำงานเหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์ก็จะไปตรวจไซต์เหมือนเดิม
โดยส่วนตัวเนี่ย
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ย มี แนวคิดทางการเมืองเนี่ยเคยคิดไหมว่าตัวเอง วันหนึ่งจะไปเล่นการเมือง
เรื่องของการเมืองเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ไม่เคยอยู่ในหัวแต่ว่าแต่ว่าหน้าที่ในฐานะพลเมืองคนไทยคนหนึ่งเนี่ยหน้าที่ที่อยากเห็นบ้านเมือง
ไม่เคยอยู่ในหัวเลย อ่า อ่า
เจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดีเนี่ย
อ่า
อืมอืม
เป็นผมว่าถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่งหุ้นส่วนประเทศคนหนึ่ง
อ่า
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมถือว่าเป็นหน้าที่
อืมอืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของการเมืองเนี่ยเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับในส่วนตัวผมผมมีความเชื่อทางด้านเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะครับ
อืม
โดยส่วนตัวคุณเศรษฐาคิดว่าการเมืองในในในอุดมคติหรือว่าในความหมายที่คุณเศรษฐาอยากเห็นนี่คืออะไรบ้าง
จริงแล้วเนี่ยการการเมืองก็ประกอบด้วยรัฐสภา
อ่าครับ
ผมอยากให้มีรัฐธรรมนูญที่ เป็น กระจกสะท้อนความต้องการของประชาชนที่ชัดเจน
อืม
ประชาชนส่วนมาก
ครับ
อืม
นะครับให้ความแฟร์ให้สิทธิเสรีภาพที่มีความเท่าเทียม
อืม
เสมอภาค
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ให้สิทธิทุกคน ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่พึงจะได้
อืมอืม
เสรีภาพในแง่ของการเลือก
ครับ
ไม่เป็นเรื่องของการ เลือกอาชีพไม่เป็นเรื่องของการเรื่องของเพศสภาพ
ครับ
นะครับเหล่านี้เนี่ยผมผมอันนี้คือภาพรวมกว้างๆ
อ่านั่นแสดงว่าข้อแรกเรื่องกติกาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยตรงนี้มองว่ายังไม่ใช่ใช่ไหม
ที่อยากให้เป็น ผม
ปัจจุบัน
ผมพูดมาหลายหนแล้วเรื่องเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยถึงแม้จะถึงถึงถึงแม้จะบังคับใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยยังไงก็เป็นกฎกติกาที่เราตกลงจะอยู่ร่วมกัน
ครับ
ครับ
ถึงแม้จะเห็นด้วยไม่ไม่เห็นด้วยเราต้องเคารพ
อืม
อ่า
ในส่วนตัวผมผมก็เคารพแต่ถ้าถามว่า
อืม
เห็นด้วยไหมเห็นเห็นเห็นด้วยบ้าง
อืมไม่เห็นด้วยบ้างคุณเศรษฐาเคยคิดไหมว่าจู่ๆทำไมพรรคการเมืองจึง
ไม่เห็นด้วยบ้างนะครับ
สนใจในตัวเอง ในตัวคุณเศรษฐาถึง อยากจะได้คุณเศรษฐาเข้าไปเพื่อทำงานการเมือง
ผมว่าเรื่องสำคัญที่สุดคือผมเป็นคนมีเพื่อนเยอะ นะครับแล้วก็แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของความใหม่มั้ง
เออ
very refreshing มากมากมากกว่าในแง่ของความคิดในแง่ของวิธีการนำเสนอในแง่ของวิธีการพูดผมเห็นว่าเรื่องของหน้าที่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ก็ก็เป็น อืม
หน้าที่ต่อในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งในฐานะที่เราเป็นคนที่ อยู่ในวงการธุรกิจมานานเนี่ย
อืม
หน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือประเทศชาติเนี่ยมันก็มีหลายๆบริบทที่เราต้อง
อืม
สามารถทำได้
ในมุมมองของคุณเศรษฐาว่าผู้นำของประเทศ ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะที่เพิ่งผ่านโควิดมาหรือว่าอะไรแต่ว่าผู้นำที่เหมาะสมในการบริหารแบบไหนที่ควรจะเป็น
ต้องเรียนอย่างนี้ครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้นำประเทศสูงสุดจะมาได้ต้องมาจากประชาชน
อันอันแรกก่อน
เพราะฉะนั้นในการเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยสำคัญ
อืม
อืม
นะครับ ประชาชนเลือกใครเลือกสส
อืมถูกต้อง
จะเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด
เข้ามา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำสูงสุดเนี่ย หัวหน้ารัฐบาลเนี่ย ผมว่าต้องฟังเสียงจากสส
อ่า
ในฐานะผู้นำรัฐบาลเองก็มีขีดจำกัดในการที่จะทำได้หลายๆเรื่อง
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
หลายๆอย่าง
อืม
แต่อะไรที่ทำได้อะไรที่เข้าฟังได้ นะครับเข้าถึงได้
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อืมอืม
เรื่องของ inclusive เรื่องของการที่ต้องฟังจากประชาชน
อืม อืม
ไม่ใช่จากสสอย่างเดียว
ครับ
จากนักธุรกิจ
อืม
จาก เอ็นจี
อืม
โอ
อืม
จากผู้สื่อข่าว
อืม
นะครับจาก ทุกๆสถาบัน
แสดงผู้นำต้องเป็นผู้ฟังด้วย
อืม
ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ไม่ใช่ฟังเฉยๆนะ
อ่า
ฟังแล้วต้องกลั่นกรองต้องไตร่ตรองให้ดี
เออ
อ่าไม่ใช่
ครับ
แล้วก็ต้องมี action plan ออกมา
เอาหูนี้ทะลุหูนี้นะ
ครับผู้นำเนี่ยก็ต้องก็ต้องมีวัยวุฒิที่พอสมควร
อืม
มีประสบการณ์ใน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 สายงานที่ที่ท่านท่านทั้งหลายได้มาผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็มี
ครับ
ก็มี วิจารณญาณที่ดีพอสมควรอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
เพราะต้องไตร่ตรอง สำคัญที่สุดเนี่ย ระยะหลังนี่ผมมีความรู้สึกว่า เราอาจจะยังขาดอยู่บ้าง
ขาด
คือ
คือผู้นำเนี่ยต้องทำที่ทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ
อ่าอันนี้อัน
อ๋อ
บางบางบางเรื่องเนี่ยต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง
นี้
แล้ว
แต่อาจจะไม่ค่อย
อ่า
popular เท่าไหร่ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันมา voter ไง
อืม
ถ้าเกิดไม่ถูกใจเดี๋ยวมันมีผลต่อ voter อีกนักการเมืองชอบพูดชอบแบบคิดอาจไม่พูดแต่คิดในใจไงพวกผู้นำชอบคิดใจว่าถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยว
ผมผม
voter ครั้งต่อไปมีปัญหาเรื่อง popular
ผม ผมผมว่าเราเราได้ยินบ่อยมากนะ
ใช่
โอ้ยวิธีการทำนี้ในเชิงการเมืองนี่ไม่ work
อ่ะคำนี้ได้ยิน
อืม
อ่า
อ่าอ่า
เออเออชอบได้ยินคำนี้
ไอในไอในเชิงการเมืองไม่ work
อ่า
ทีนี้ผมอยากจะขอกลับไปใหม่ได้ไหมว่าปัญหาปัจจุบันของประเทศเนี่ยมันคือเรื่องอะไรมันคือเรื่องปากท้อง
ถูก
เป็นเป็นเรื่องปากท้องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมความเสมอภาค
อืม อืม
อ่า
เอาเรื่องปากท้องก่อน
ครับ
เรื่องของปากท้องเนี่ยมันโยงใยกับเรื่องอะไรกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
กับโอกาสอืม
ใช่ไหมครับกับเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมเศรษฐกิจเป็นหลัก
เศรษฐกิจ
ใช่
เศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเอาการเมืองนำ
อ่า
บางเรื่องเศรษฐกิจก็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 ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดจะจะเปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงแล้วกันเอาเศรษฐกิจนำ
ไปไม่ได้ เศรษฐกิจนำครับ
อืม
นะครับแล้วก็ลองดูซิว่า cross check มาที่การเมืองนิดนึง
อ่า
อ๋อ
ว่าการเมืองเนี่ย work ไม่ work
อ่าการเมือง
ครับ
นะครับการเมืองตามการเมืองตามแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าตามตลอดไป
ตาม อ่า ครับ
อืม
บางเรื่องถ้ากลับมาคิดดูแล้วเฮ้ยจริงๆแล้วการทางการเมืองมันไม่ work จริงๆเนี่ย
อืม
มันก็ลำบากใช่ไหมแต่ถ้า
อ่า
อืม
เกิดมันมันไม่ work บ้างอาจจะต้องเสียคะแนนเสียง
ไปบ้าง
ในแง่ของ short term บ้าง
อืม
ในแง่ของบางคนบางกลุ่มบ้าง
อืม
ครับ
เพื่อ sacrifice สำหรับ
แต่มัน
long term benefit ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ย
voter กลับมา
ความเป็นผู้นำที่มีวิธีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเฉียบพลันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าต้องบริหารความคาดหวังทุกฝ่ายให้ดี
อืม
ต้องวาง roadmap ให้ชัดเจน
อืม
ต้องมีการเบรกเป็นช่วงๆไปไม่มีการเหมือนกับมาขายฝันถ้าเกิดท่านนายกหรือว่า
ครับ
รัฐมนตรีเศรษฐกิจจะออกมาตรการอะไรมาซึ่งบางทีอาจจะมีทั้งบวกและลบเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
มันมีสามสี่เสาหลักที่เราต้องไปคิดให้ดี
อืม
หนึ่ง
นะครับหนึ่งเนี่ยคนที่ช่วยคุณสื่อความดีที่สุดก็คือสื่อ
อืม
อืม
ต้องไปอธิบายให้สื่อฟังก่อนสื่อหลักๆไม่ไม่ใช่ favor แล้วก็แล้วก็รับฟัง
อืม อันนั้นใช้สื่อเป็นเครื่องมือ ในการสื่อความกับสังคม
เพราะว่าถ้าเกิดสื่อบอกว่าท่านนายกตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็อาจจะปรับปรุงตามบริบทของคำแนะนำหรือว่าผลลัพธ์ที่มันจะออกมา
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับสองก็คือถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับทางด้าน เอ็น จี โอ
อ่า
ภาคประชาคมกูก็ต้องอธิบายให้ฟังถ้าสร้างโรงไฟฟ้าจะเป็นยังไงจะผลกระทบจะเป็นยังไงไม่ใช่เขาอาจจะสังพิมพ์
อืม อืม
อืม
นี่
ทุกคนต้องได้รับการให้เกียรติถ้าเกิดจะไปเอฟเฟกกับสส
ในเรื่องนั้น
เออ
พื้นที่
ๆอ่า
ต้องคุย
คุณก็ต้องไปคุยกับประชาชนคุณก็ต้องไปคุยกับหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรก็
อ่า
ครับ
ว่ากันไป
อ่า
อ่าอันแรก
ใช่
อ่า
เลย
ไหมครับใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดจะไปเอฟเฟกนักธุรกิจจะไปออกมาตรการ
อ่าอ่า
ครับ
ภาษีขึ้นมาขึ้น
อ่า
ต้องไปคุย
ภาษีตรงนั้นตรงนี้คุณจะเดือดร้อนอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่ว่าเราคิดว่าเรามียอด overall แล้วมันจะดีขึ้นจะจะเป็นการกระตุ้นได้ดีขึ้น
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับอธิบายให้ฟัง
ก็ต้องคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องใน stakeholder นั้น
แล้วเขาอาจจะมีแล้วเขาอาจจะมีข้อแนะนำที่ไปปรับ
อ๋อ
เพื่อมาปรับแล้วก็
อืม ได้มุมมองไป
เป็นมุมมองไป
อันนี้
คือคืออย่าถือยศถืออย่างว่าเราเป็น ผู้นำประเทศ
อืม
ฉันจะทำอะไรฉันก็ทำ
อืม
อืม
มันเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เราได้เสียง
อืม
ข้างมากมาแล้วหรือจะเป็นใช้คำว่าแลนสไลด์หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นอันนี้การเมืองนะ
นะครับ ครับ
แต่ทำแบบนั้นในเสียงต้านเสียงโน่นเสียงนี่ มันจะทำให้ช้าไปหรือทำให้สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ย มันไม่สำเร็จ
ผมผมถามพี่โอคำหนึ่งอะสมมติสมมติสมมติว่าผมผมเป็น
อืม
ครับ
นายกเนี่ยผมบอกผมอยากจะคุยพี่โอห้าทุ่มพี่โอมาไหม
มา
อืม
ผมอยากจะคุยกับบริษัทเจ้าสัวใหญ่ๆผมอยากจะคุยเจ็ดโมงเช้ามาไหม
มาหมด
มา
มา
มาแน่นอนเพราะ
ก็คุณ
มามา
เขารู้
คุณคุณคุณ
มามามา
นี่ว่า
คุณก็ต้องนอนน้อยหน่อยคุณก็ต้องทำงานหนักหน่อย
อ่า
มา
ถูกต้อง
เพราะคุณเพราะว่าคุณถูกเลือกเข้ามาให้ทำงาน
อืม
ใช่ไหมครับคุณก็ต้องทำงานมันคือมันมันมันคือ
อืม
ยี่สิบสี่ เจ็ด อ่ะ
อืม
มันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงมันคือมันคือเจ็ดวันอ่ะถ้าคุณจะมาตรงนี้
อืม
มันเป็นการเสียสละ
ผมได้อย่างเงี้ยนะหนึ่งคนที่เป็นผู้นำนะหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยรับฟัง
ฮะ ครับ
ฟังความ
ฟังฟังฟัง
แล้วเอามาปรับประยุกต์ใช้
อันข้อหนึ่ง
อ่าสองตัดสินใจ ต้องตัดสินใจและยึดหลักความถูกต้อง
ครับ
นะ
อาจจะไม่ถูกใจ
อาจจะไม่ถูกใจ สาม ต้องสื่อความกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆเวลาที่จะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วแล้วอธิบายให้เขาฟังด้วยว่าข้อเสนอแนะของเขาเนี่ย มัน make sense หรือไม่ make sense อย่างไร
อืมอืม
พี่โออาจจะไม่อาจจะไม่ชอบคำอธิบายของผมแต่อย่างน้อยผมให้เกียรติในการอธิบาย
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเงียบไปเฉยๆแล้วก็ไม่ทำ
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอันนี้คือความต่าง
อืม และและและไม่ขาดข้อหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวัน
ความเป็นผู้นำคือ
เจ็ดวัน
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่จะด้วยวิธีการทำอะไรก็ตามทีคุณคือคือถ้าเกิดผู้นำจะมาตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันมันต้องเสียสละ
อืม
มันต้องเสียสละแล้วก็ต้อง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 ดูแลทุกภาคส่วนให้ดี
เป็นยังไงครับฟังความในบริบทของการอธิบายจากการซักถามเราบอกได้เรื่องเดียวครับ ว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยพร้อมครับ พร้อมเพราะมันเป็นหน้าที่ครับ และถ้าเป็นหน้าที่ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ถ้าเข้าไปบริหารจัดการประเทศแล้ว สิ่งที่จะทำน่ะคืออะไรบ้างเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของประเทศ